พร้อมระบอโปงล่างพร้อมระบอ เอา อย่าไปแย่งกันเด้ออย่าไปแย่งกันได้สองกี่ดอกมันนี่ ปีนี้อยู่สุขกินเย็น
ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่สุดนะครับ วันฉัตรมงคลวันที่ห้า ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับท่านผู้มีเกียรติจะมีการเซอร์ไพรส์นะครับนะฮะ วันนี้ท่านจะได้รับความชุ่มฉ่ำ ความเย็นนะครับหลังจากท่านได้สรงน้ำพระเดียวแล้วท่านจะได้รับความเย็นสดชื่นจากเทศบาลเมืองนครพนมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับนี่คือบุญกุศลที่ท่านจะได้รับวันนี้ครับ พี่น้องที่จะร่วมสรงน้ำพระเที่ยวมาเข้าเป็นทางเดียวกันนะครับมาเข้าทางทิศใต้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่จะสรงน้ำพระเที่ยวพระเทียมที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการผอ.ภาคการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับมาร่วมกับท่านผู้อำนวยการ สำนักงานท่องเที่ยวนครพนมเราด้วยนะครับ มาทางทิศใต้นะครับแล้วไปลงทางทิศเหนือจะได้เสร็จสรรพเรียบร้อย เอาเป็นโคโสกระเปียกแล้วเขาสติ นี่ครับ ท่านท่านสามารถดูบรรยากาศได้ทางเอสตานิวของเสียงทิพย์ไฮเทคเสียงทิพย์เอสตานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านรองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับท่านสมดีราชายั่งยืนนะครับ ซึ่งมีโอกาสมาร่วมด้วยในปีนี้นะครับแล้วก็มีคณะผู้บริหารหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ คณะสมาชิกนะครับสภาเทศบาลแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ที่ได้อัญเชิญองค์พระเที่ยวพระเทียม จนเสร็จพิธีการเสร็จสิ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้าย ก็ได้รับเกียรติจาก ทางทหารเรือจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับมา อำนวยความสะดวกให้กับ การนำนะครับอัญเชิญพระเที่ยวพระเทียมให้พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมได้ไปสรงน้ำกันทั่วเมืองเลยนะครับปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็มีโอกาสได้ สัมภาษณ์กับทางท่านนายกเทศมนตรีบอกว่าปีหน้าอยากให้มีการ ประชุมกันและร่วมด้วยช่วยกันทำกันพร้อมกันนะครับทั้ง